สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green นะครับเจาะลึกนะครับในประเด็นสิ่งแวดล้อมหลาย ๆ เรื่องนะครับในแต่ละครั้งนะครับแต่วันนี้เรารวบรวมนะครับอัปเดตที่สุดแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมไทยในบ้านเราว่ามีอะไรที่ยังคงน่าเป็นห่วงมากในหลาย ๆ เรื่องในหลาย ๆ มิตินะครับวันนี้ดร.วิจารณ์ สิมาฉายาผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับอยู่กับเรานะครับดร.วิจารณ์สวัสดีอีกครั้งนะครับ
ครับสวัสดีครับครับคุณจอครับ
ครับเราได้นายกใหม่แล้วนะ
ครับ
สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีอะไรพูดบ้างเผื่อว่านายกใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลคณะรัฐมนตรีใหม่ จะรับฟังไปบ้าง
ก็ ต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะยิ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่มันเชื่อมโยงกับทุกประเด็นนะครับ จากการประชุมของ World Economic Forum นะเขาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะ
ครับ
แต่เขาคาดว่า อนาคตข้างหน้าปัญหาที่สำคัญที่สุดที่จะเชื่อมโยงกับเรื่องของเศรษฐกิจสังคมคือปัญหาสิ่งแวดล้อม นะฮะประเด็นแรกคือเรื่องของโลกร้อนที่เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม ครับ
นะฮะ ประเด็นที่2นะฮะเรื่องของอากาศวิกฤตสุดขั้วที่ คุณจ้อได้เล่าให้ฟังแล้วนะฮะเกิดขึ้นหลายพื้นที่นะฮะประเทศไทยบางส่วนเราก็ประสบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมานี่อุณหภูมิของโลก
อืม ครับ
นะฮะเพิ่มสูงขึ้นมากนะฮะผิดปกตินะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นปัญหานะฮะเราจะช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อลดอุณหภูมิของโลกลงได้ยังไงนี่เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมองนะฮะ
อืม อืม ครับ
มันจะเกิดขึ้นแน่ๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะปรับตัวให้อยู่กับเขาได้อย่างไรโดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงอันดับต้นๆของโลกเราอยู่ในท็อป
อืม
10 ของโลกนะประเทศที่มีความเสี่ยงที่รับผลกระทบจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม
ในขณะที่เราเป็นผู้ปล่อยไอ้ก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ถึง 1% เองแต่เราจะเป็นผู้รับค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่เพราะว่าโลกใบนี้มันเชื่อมต่อถึงกันนะ
นะฮะ มันเชื่อมต่อถึงกัน
แล้วดูซิว่าภัยแล้งคือหนึ่งในเรื่องแรกที่เราจะคุยกันใช่ไหม
นะฮะ ครับผมภัยแล้งก็ถือว่าเป็นประเด็นปัญหาโดยเฉพาะยิ่ง2
อืม
ปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็หนักหนาสาหัสอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับนะหลาย ประเทศในภูมิภาคต่างๆนะครับอย่างอินเดียนะฮะขาดแคลนน้ำสาหัสมากนะอุณหภูมิ 45 องศา นะฮะหรือกรณีของซาอุดิอาระเบียนะฮะคนที่ไปแสวงบุญนะเสียชีวิตค่อนข้างเยอะอุณหภูมิสูงผิดปกตินะครับอุณหภูมิสูงกว่า
อืม
50 องศา
อืม
นะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับภัยแล้งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เราต้องเตรียมรับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นโลกร้อนที่เราพูดถึงไม่ใช่แล้งอย่างเดียวนะฮะไอ้สิ่งที่จะตามมาอันหนึ่งก็คือน้ำท่วม
น้ำท่วม
ตอนนี้ก็เกิดขึ้นแล้วหลายพื้นที่ประเทศไทยเราก็
อืม
นะฮะที่ภูเก็ตเมื่อไม่นานมานี้นะครับ นะฮะหรือกรณีช่วงสงกรานต์นะฮะซึ่งเป็นอากาศร้อนที่เมืองไทยนะฮะน้ำท่วมที่ดูไบใครจะนึกว่าในพื้นที่ทะเลทรายจะเกิดน้ำท่วมได้นี่ก็เกิดขึ้นแล้ว
อืม ใช่ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นอะไรที่เราจะต้องเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นทั้งแล้งทั้งท่วม
อืม
ผลกระทบต่างๆก็จะตามมา
อืมมันจะมาเดี๋ยวนี้มันมาพร้อมๆกันเลยนะอาจารย์นะอย่างไทยจีนอย่างเงี้ยแล้งก็แล้งอ้าวน้ำท่วม
น้ำท่วมอีกที่หนึ่ง
มาอีกที่หนึ่ง
ประเทศไทยเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อประมาณสัก5
อืม
ปีที่ผ่านมาที่อุบลราชธานี นะครับ ตอนนั้นผมมีหน้าที่ราชการอยู่นะฮะสัปดาห์นี้นะครับเราไปช่วยเรื่องน้ำแล้งนะฮะเพราะว่าขาดแคลนน้ำมากนะครับสัปดาห์ต่อมาเราไปอีกรอบหนึ่งเราไปช่วยเรื่องน้ำท่วมนะครับฝนตกหนักลงมานี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม ครับ อืมอืม
นะฮะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะมีปัญหาเรื่องแล้งอุณหภูมิสูงขึ้นคลื่นความร้อนนะฮะที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะฮะเกษตรกรก็เช่นเดียวกันนะฮะคนไทยเองเราไม่เคยเสียชีวิตจากความร้อนนะ
อืมอืม อืม
ฮะซึ่งตัวนี้ก็ประสบ ปัญหาแล้ว
Heat stroke นะลมแดดนะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใน
อืม
คนที่เขาบอกว่าคนที่มีความอ่อนไหวนะครับต้องการความช่วยเหลือพิเศษคนแก่เด็กคน
อืม
นะฮะคนป่วยไม่สบายพวกนี้นะฮะเขาจะมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมการรองรับเช่นเดียวกันทั้งท่วมทั้งแล้ง
อืม อาจาร
นะครับ
ย์วิจารณ์กำลังจะบอกว่าถ้าอุณหภูมิมันยังเป็นอย่างเนี้ยประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ก็จะยังคงต้องเจอเหตุแบบเนี้ย
ต้องเจอฮะเราต้องเจอไปเรื่อยๆนะฮะอย่างที่
ไปเรื่อย
เรียนแล้วนะครับ
ๆอืม
เราอยู่ในประเทศที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้เสมอ
อืม
นะครับ
นี่ท่วมกับแล้งนะ
ครับ
คราวนี้นี่ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยไฟป่ารู้สึกจะเบาๆลง
ไฟป่า เบาๆลงเพราะฝนมาแต่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะอย่างปีที่ผ่านมานะฮะเอลนีโญเราก็ทราบแล้วนะฮะแล้งเพราะฉะนั้นไฟป่านี่ส่งผลกระทบรุนแรงมากนะครับ
แต่
PM 2.5 สูงนะฮะหลายจังหวัดทั่วภูมิภาคของประเทศไทย
อืม
เขตเมืองกรุงเทพมหานครเราก็ได้รับผลกระทบพื้นที่ภาคเหนือก็ได้รับผลกระทบภาคอีสานนะฮะทำอ้อยทำนาก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
อืม อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้เราจะเตรียมรับมือได้ยังไง
อืม อืมอืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ ต้องฝากรัฐบาลใหม่เนาะเราต้องสร้างระบบต่างๆให้เกิดขึ้นที่จะควบคุมเพราะว่าเกิดขึ้นแล้วส่งผลกระทบทั้งเศรษฐกิจคนท่องเที่ยวอย่างเมืองเชียงใหม่นะ
อืมอืม
เขาก็ตรวจสอบแล้วเวลาเขาไปเที่ยว PM 2.5 เป็นยังไง
อืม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 
ถ้า PM 2.5 เยอะเขา
อืม
ก็ไม่ไป นะฮะเที่ยวบินนะฮะก็
อืม อืม
ลดหรือเลิกนะฮะบางช่วงบางเวลานี่ผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม สถาบันสิ่งแวดล้อมไทยอาจจะต้องฝากรัฐบาลใหม่ด้วยว่าต้องไปคุยกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่าไอ้
ครับ
hotspot เนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่เรานะ
นะฮะครับ
กัมพูชาลาวพิ่ม่า
ส งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลนะฮะให้ความสำคัญ
นะ อืม อืม
ก็คือได้มอบหมายให้ทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยกับกรมควบคุมมลพิษนะฮะศึกษานะฮะในพื้นที่นะฮะ
ครับ
ลุ่มน้ำโขงเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีเราทำร่วมกับทาง เมียนมาทำเรื่องกับ ทางสปป.ลาวนะฮะที่จะถอดบทเรียนนะครับแล้วก็เอาบทเรียนที่ดีๆนะฮะในประเทศไทยก็มีชุมชนที่เขาไม่เผาเขาทำได้ยังไง
อืม อืม อืม
ไปขยายผลเกษตรที่ไม่เผา
เป็นตัวอย่างนะ
นะครับเป็นตัวอย่างซึ่งตอนนี้กำลังขับเคลื่อนโครงการเช่นเดียวกันและปีต่อไปเราก็จะขยายผลไปประเทศกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านหนึ่งของเรานะครับ
อืม อืม อ่า นี่คือสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยก็ทำอยู่นะในส่วนเล็กๆนะฮะ
ครับ ครับ
ไปเรื่องขยะล้นเมืองมั่งวันนี้ณขณะนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ไหม
ขยะเราก็มีปัญหาตลอดนะครับซึ่งถ้าปกติประเทศไทยนี่เราสร้างขยะโดยเฉพาะยิ่งขยะชุมชนนะฮะก็ประมาณ
อืม
27-28 ล้านตันต่อปีนะฮะคนหนึ่งก็ประมาณ1กิโล1ขีดต่อคนต่อวันในนั้นก็มีปัญหาขยะพลาสติกอีกขยะพลาสติกก็ประมาณ
อืม
12-13% ของขยะที่เกิดขึ้นทั้งหมดพลาสติกเวลาลงสู่สิ่งแวดล้อมลงสู่น้ำนะฮะกลายเป็นชิ้นเล็กๆเรียกไมโครพลาสติกนะฮะหรือนาโนพลาสติกเวลาอยู่ในน้ำในทะเล
อืม อืม
เหมือนคล้ายๆแพลงก์ตอน
ครับ
ตอนนี้ปลาก็ไปกินไมโครพลาสติกท้ายที่สุดคนเรา กินปลากินสัตว์ทะเลตอนนี้เขาบอกไปตรวจเลือดทุกคนเลยเจอไมโครพลาสติก
อืม อาจารย์สั้นๆได้ไหมขยะพลาสติกเนี่ยประเทศไทยเอาแค่ประเทศไทยนะเรารีไซเคิลมันได้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ประเทศไทยนะครับเรามีขยะพลาสติกประมาณ 2,500,000 ตันต่อปีตอนนี้เรารีไซเคิลได้นะครับประมาณสัก
อืม
30%
30% เท่านั้นเอง
ซึ่ งถ้าเปรียบเทียบกับประเทศที่พัฒนาค่อนข้างน้อย
อืม ยังน้อยอยู่นะต้องตัวเลขสักเท่าไหร่50
ยังน้อย
60
ตัวเลข ที่เราอยากเห็นนะฮะ
อืม
60 แล้วต่อไปมันต้องได้เห็นนะเพราะฉะนั้น
60 60นะ
เรื่องนี้ก็จะส่งผลก
อืมนี่
ระทบมากมาย
เรื่องรีไซเคิลนะฮะ
ครับ
อ้าวไปเรื่องตัดไม้ทำลายป่าบ้างอาจารย์
เรื่องของตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นส่วนหนึ่งระยะหลังนี่ค่อนข้างดีรัฐบาลควบคุมได้ค่อนข้างดี
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับก็เรื่องของเกษตรในพื้นที่ป่าบุกรุกในพื้นที่ป่าบางส่วนเราจะจัดการที่ดินในพื้นที่ป่าอย่างไง
อืม อืม
ต้องรีบทำนะฮะเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ป่านะฮะสามารถที่ทำมาหากินได้จัดการยังไงปลูกอะไรที่ไม่เผานะฮะ
อืม อืม เรื่องสปกเอกสารสิทธิ์
ครับ เอกสารสิทธิ์พวกนี้เป
พื้นที่อุทยาน
็ นอะไรที่จะต้องให้ความสำคัญนะครับพิจารณากันในระดับต้นๆให้เหมาะสม
อืม ครับ อืมครับครับ
นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เรามองนะฮะเรื่องกระทบเรื่องความหลากหลายชีวภาพนะฮะกำลัง
อืม
มีชื่ออยู่ตอนนี้ปลาหมอ
อ๋อหมอคางดำครับ
คางดำ ก็ถือว่าเป็นการลุกลามของสัตว์น้ำต่างถิ่น นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะปลาหมอคางดำก็ เอ้ยทำไมหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมเรามันเลี้ยงง่ายทำไมหรือว่าเจริญเติบโตง่ายทำไมไม่ปล่อยมันอยู่ในธรรมชาติ
อืม อืม
นะปลาหมอคางดำนี่อึดนะฮะอยู่ในทั้งน้ำ จืดน้ำทะเลน้ำกร่อย
หลายๆท่านทราบแล้วเนาะอืม
นะฮะซึ่งหลายท่านก็ทราบแต่ไม่อร่อย
อืม อืมอืม
นะฮะก้างก็เยอะหนังก็เหนียว
อืมแต่มาทำกับข้าวอร่อยนะเขาบอกแล้วล่ะมาทำพวกฉู่ฉี่พวกปลาทอดเนี่ยอร่อย
พอได้แต่ถ้ามันมีเราต้องคิดในอนาคตเราจะกินปลาหมอคางดำอย่างเดียวเหรอ
อืม ไปทุกวันได้ยังไง
เพราะว่ามันจะกินอย่างอื่นด้วยนะครับ
เวลามัน เวลาอยากจะคุยต่ออาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันภาค2แล้วกันนะเรื่องอัปเดตสถานการณ์นะฮะอาจารย์ฝากสั้นๆนะฮะเรามีอีกประมาณสัก
ครับ
15-20 วิสถานการณ์ไทย
สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของทุกคนนะครับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้น้ำเสียขยะก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องฝากรัฐบาลหน้าเราจะให้ความสำคัญได้อย่างไรในเรื่องนี้โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่การท่องเที่ยวนะฮะหลายพื้นที่ยังไม่มีระบบขยะที่ดี
อืม อืม
ยังไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียเราขายธรรมชาติ
อืม
เราต้องดูแลธรรมชาติ
อืม
แล้วธรรมชาติก็จะเกื้อกูลเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป
โอเคขอบคุณนะครับอาจารย์วิจารณ์ครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
มาคุยกับอาจารย์ดร.วิจารณ์ทีไรนะครับมาจัดเต็มทุกทีนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในโอกาสต่อไปช่วงนี้เราพักก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาครับ